สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ทิพย์และน้องแตงโมนะคะ พาท่านผู้ชมมาชมที่ดินสองแปลงเล็กนะคะสองแปลงเล็กอ่า เราจะเริ่มไลฟ์จากโรงเรียนหน้าโรงเรียนท่าแร่ศึกษานะคะ อ่า ที่ดินแปลงนี้ห่างจากโรงเรียนท่าแร่ศึกษาประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะคะ แต่ว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนท่าแร่ศึกษานะคะ อ่า อันนี้เราก็ เป็นถนนเส้นสองสองนะคะ ก็คือว่าไปข้างหน้าก็จะไปนครพนมนะคะ กลับหลังแล้วก็จะเข้าสกลนคร อันนี้คือถนนนิตโยนะคะ อ่า เราก็จะขับรถตรงไปเรื่อยๆนะคะ ที่ดินของเราก็เราต้องไปยูเทิร์นทางด้านหน้านะคะ แล้วก็ อ่าขับรถเข้าซอยไปประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ก็จะถึงยังแปลงที่ดินของเราที่จะขายนะคะ อ่า ที่ดินแปลงนี้นะคะ อ่า แปลงแรกนะคะ เนื้อที่หนึ่งงานห้าสิบตารางวานะคะ อ่า แปลงที่สองเนื้อที่หนึ่งงานเป๊ะๆนะคะ อ่า ที่ดินแปลงหนึ่งงานห้าสิบตารางวาเนี่ย เสนอขายที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทค่ะ อ่า ที่ดินแปลงหนึ่งงานเสนอขายที่ราคาหนึ่งแสนบาทถ้วนค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นถนนเส้นสองสองนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงป้ายนะคะ ฝั่งทางนั้นน่ะ ก็จะเป็นเนี่ยตรงที่สามล้อออกมานั่นนะคะนะจะเป็นทางเข้าแปลงของเรานะคะ เป็นถนนคอนกรีตนะคะ แต่เราต้องไปยูเทิร์นทางด้านหน้าค่ะ เพื่อที่จะกลับมานะคะ
เทิร์นอยู่ไส
ที่ดินแปลงนี้นะที่ดินแปลงนี้นะคะ จะใกล้ บ้านท่าแร่นะคะ แต่ว่าขึ้นกับตำบลนาแก้วนะคะ อ่า แต่เราอ่ะจะนำเสนอจากจุดที่ใกล้นะคะ เราจะพาไปชมตลาดท่าแร่นะคะ หลังจากออกจาก อ่าแปลงที่ดินนะคะ เราก็จะมายูเทิร์นตรงนี้นะคะ เราก็จะมายูเทิร์น ตรงนี้ยูเทิร์นมาก็จะเห็นบ้านหลังคาสีน้ำเงินน้ำเงินนี้นะคะ มานะคะอ่าเราก็จะเจอโรงงานแป้งนะคะอ่าก่อนที่จะอ่าเข้าหน้า แต่ว่าโรงงานแป้งนี่ก็ไม่ได้ใกล้กับที่เรานะคะ ห่างกันประมาณโลกว่าๆนะคะ กับที่ดินแปลงที่เราจะขาย โลเกือบโลกว่าๆค่ะ แต่ว่าเพราะว่าทางยูเทิร์นจะค่อนข้างไกลนะคะ กลับจากยูเทิร์นนะคะ เราก็ จะอ่ามา เลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงทางคอนกรีตตรงนี้ อ่า ตรงเนี้ย น้องแตงโมก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย
ตรงนี้ที่เป็นดินเพราะว่าเขาจะทำเลนเพิ่ม
ที่ดินสองแปลงนี้สวยราคาน่าคบนะคะ อ่า หายากนะคะ ก็ลงจากรถนะคะ แล้วก็จะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังอันนะนะคะ ถนนลาดยางนะคะ ที่เราก่อนเราเลี้ยวซ้ายเข้ามาคือถนนมิตรโยนะคะ ถนนเส้นสองสองนะคะ อ่า ทีนี้เราก็พอ เลี้ยวลงมาสักประมาณ ห้าสิบเมตรนะคะ ห้าสิบเมตร เราก็จะมาเจอทางเลี้ยว ขวามือเข้าแปลงตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือเสาไฟนะคะ เสาไฟแรงสูงนะคะ อันเนี้ย อ่า แต่ว่าที่ดินของเราที่จะขายเนี่ย ไฟยังไม่ถึงนะคะ แต่ว่าเราขอ เราสามารถขอขยายเขตกับทางอบต.ได้ เนี่ยค่ะ เราจะเลี้ยวขวาเข้ามาตรงหลักแดงๆเนี้ยนะคะ อ่า ถนนเส้นนี้นะคะ จะเป็นถนนที่จะไปหน้าแปลงที่ดินที่เราจะขายนะคะ เป็นถนนลูกรังนะคะ อันเนี้ยเป็นถนนลูกรัง ค่ะ ที่ดินที่เราจะขาย จะห่างจากถนนคอนกรีต ห่างจากเสาไฟประมาณ อ่า หนึ่งร้อยเมตรนะคะ หนึ่งร้อยเมตร อ่า เดี๋ยวทิพย์ก็จะพาท่านผู้ชมเดินเข้าไปนะคะ เดินเข้าไป ถนนกว้างนะคะ แต่ว่าต้นไม้แถวข้างทางเนี้ยมัน มันยังไม่มีใครมาอยู่เยอะนะคะ แถวนี้ แต่ว่าบ้านเพื่อนบ้านของเราก็มีนะคะ ด้านข้างอ่ะ อ่า แต่ก็คือว่ามันเป็นที่ดินที่ว่า ใกล้ความเจริญค่ะ มันเป็นที่ดินที่ว่าใกล้ความเจริญแล้วราคาก็ ก็ ก็หา หายากนะคะ เพราะว่าแถวนี้เขาก็ขายกันราคาก็ไร่หนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆ ถ้าใครที่มองหาที่ดินที่ว่าแปลงเล็กที่เอาไว้ปลูกบ้านใกล้ตลาดนะคะ ใกล้ตลาดท่าแร่เนี่ย ก็ น่าซื้อไว้เลยค่ะ ที่ดินสองแปลงนี้ อ่า เราก็มาถึงที่ดินแปลงที่เราจะขายแล้วนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ อันเนี้ย หลักโฉนดหลักแรกจะอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ดินแปลงที่เราจะขาย อ่า อันนี้ก็ สภาพพื้นที่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า ด้านข้างๆก็จะเป็นที่นานะคะ แต่เป็นที่นาของ ของเพื่อนบ้านนะคะ ของเพื่อนบ้าน เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะคะ หน้ากว้างเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่นะคะ อาจจะเอาไว้ให้ท่านผู้ชมในใต้ YouTube นะคะ อันนั้นก็ที่เราเห็นรถวิ่งอยู่นะ ก็คือถนนเส้นสองสองนะคะ ถนนนิตโยที่เราเข้ามานะคะ อ่า อันเนี้ย ที่ดินเราก็จะมองเห็นถนนอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่ว่าถนนที่จะเข้า อ่า แปลงของเราก็คือถนนตรงนี้นะคะ ถ้าเรามองผ่านน้องแตงโมไปนะ เราก็จะเห็นหลักเสาไฟนะคะ อ่า ไฟฟ้าสามารถขอขยายเขตกับทางอบต.ได้นะคะ ถ้าเราสร้างบ้านนะคะ อ่า อันนี้ก็นะคะ ไว้ๆนะ ตรงนั้นนะก็คือว่ารถยนต์ที่วิ่งผ่านนั้นก็คือถนนนะคะ ห่างจากถนนถ้า ถ้าตรงจากด้านหน้าน้องทิพย์ไปนี่ก็ประมาณ สองร้อยเมตรค่ะ อันนั้นก็เป็น อ่า เถียงนาของเพื่อนบ้าน แล้วก็ด้านหลังก็มีบ้านเพื่อนบ้านของเรานะคะ อ่า อ่า วันนี้ก็มากับน้องแตงโมตามเคยนะคะ น้องแตงโมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะน้องแตงโมที่ดินแปลงนี้
สวยค่ะ ติดใกล้กับถนนสี่เลนเลยหาไม่ได้อีกแล้วค่ะแถวนี้
เนาะ ราคาก็เร้าใจด้วย
ใช่
หามันไม่ได้มีมาง่ายๆนะคะ ที่ว่าเป็นที่แปลงเล็กแล้วก็เข้าออกง่ายเข้าออกสะดวกแบบเนี้ย
มองไปยังเห็นถนนสี่เลนอยู่เลยค่ะ
ค่ะ มองไปยังเห็นถนนสี่เลนเลย
สายสกลนครพนม
ใช่ ก็รายละเอียดต่างๆก็ขอเพิ่มเติมมาได้นะคะ หรือแอดไลน์มาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดหก สี่หกสี่ สี่เจ็ดสองสี่ นะคะ อ่า เดี๋ยวออกจากแปลงเราก็จะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมตลาดท่าแร่นะคะ อันนี้เราก็ออกจากแปลงแต่ว่าเราจะพาไปดู อ่า บริเวณรอบๆนะคะ ว่ามีเพื่อนบ้านของเราเยอะไหม ตรงนี้ อันนี้เป็นถนนคอนกรีต เข้าไปถึงหมู่บ้านเลยนะคะ อันนี้คือหมู่บ้านนาแก้วนะคะ เลี้ยวขวาเนี่ยจะไปหมู่บ้านนาแก้วอ่ะตรงเนี้ยที่เราจะมากลับรถและจะเข้าไปตลาดท่าแร่ก็เป็น เพื่อนบ้านของเรานะคะ ที่ทำโคกหนองนานะคะ อ่า อันนี้ก็คอนกรีตเส้นนี้นะคะ ก็จะเข้าไปหมู่บ้านนะคะ แต่เราจะกลับรถออกไปถนนเส้นสองสองเพื่อไปตลาดท่าแร่นะคะ อ่า ถ้าถ้ามาซื้อที่ดินแปลงนี้นะถ้าจะเข้าไปซื้อของในหมู่บ้านก็ประมาณสองกิโลนะคะ หมู่บ้านนาแก้ว ถ้าไปตลาดท่าแร่เป็นตลาดใหญ่ก็คือมีทุกสิ่งทุกอย่างก็ประมาณ สี่จุดห้า ถึง ห้า กิโลนะคะ อ่า เราก็จะกลับรถแล้วก็จะออกไป ตลาดท่าแร่นะคะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมซิว่าตลาดท่าแร่อะไร ถ้าเรากลับรถออกมาอันเนี้ยก็คือซ้ายมือนี่ก็คือทางเข้าแปลงของเรานะคะ อ่า น้องแตงโมก็จะเลี้ยวซ้ายออกไปตลาดท่าแร่นะคะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะนะคะ เหมาะที่จะเก็บไว้นะคะ สร้างที่อยู่อาศัยนะคะ เป็นที่ที่ว่าสะดวกสบายนะคะ การเดินทางสะดวกสบาย จะไปสกลนครหรือจะไปเที่ยวนครพนมก็ง่ายนะคะ กลับหลังเราไปก็ถ้าออกจากอ่าที่ดินแปลงนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายก็เข้าสกลนครนะคะ เลี้ยวขวาก็ไปนครพนมนะคะ อ่าเราก็ขับรถมาประมาณไม่ถึงห้านาทีนะคะ ก็มาถึงตลาดท่าแร่นะคะ อ่าจะเข้าตลาดท่าแร่นะคะเดี๋ยวเราก็จะพาไปชมตลาดท่าแร่นะคะ ว่ามีของขายอะไรบ้าง แต่ว่าช่วงนี้ก็น่าจะมีพวกดอกกระเจียวไข่มดแดงอะไรขายนะคะ ทางนี้ ของป่าเริ่มออกแล้วนะคะ เพราะว่าฝนลงมาครั้งสองครั้งแล้ว อันนี้ก็เป็นสี่แยกไฟแดงท่าแร่นะคะ เดี๋ยวสักหน่อยเราก็จะจอดรถแล้วก็จะพาท่านผู้ชมเดินตลาด เราก็ถึงตลาดท่าแร่แล้วนะคะ อ่าน้องแตงโมก็จะเข้าไปซื้อของ อันนี้เขายังลงไม่หมดนะคะ มีไข่มดแดง ไข่มดแดงนะคะไข่มดแดง